ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up โอเคครับมา เดี๋ยวเรามาลุยกันครับนะ จัด tier list นะครับผมลีกเอิงนะ ก็รวมทั้งตัวหญิงทั้งตัวชายเลยนะ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มขออนุญาตเริ่มจากตัวหญิงก่อนแล้วกันนะครับผมตัวไหนกากากตัวไหนกระโปกกระโปกเนี่ยผมจะเอาไว้กระโปกหมาเลยนะครับ ส่วนตัวไหนที่มันไม่มีในเนี้ยเดี๋ยวผมพูดให้ตอนตบตอนท้ายนะครับผมนะ เดี๋ยวเริ่มจากตัวหญิงก่อนเลยแล้วกันนะผมเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับคาชาราอุยครับตัวนี้แบ็กซ้ายตัวตึงอยู่แล้วครับนะ stat ก็ดีครับ stat ดีมากๆ play style ก็ดีครับ rapid whipped pass แล้วก็บล็อกทองตัวนี้เก่งจัดๆอยู่แล้วครับด้วยความเป็นแบ็กด้วยไล่ทั้งรุกได้ทั้งรับกับสบายๆครับคาชาลาอุยครับ ถัดมาครับดีอันนี่ เอส บี ซี ดีอันนี่อันนี้ผมว่าพอใช้ได้ส่วนใหญ่เราจะมีแบบพวกจอร์ดเบสพวกปีกอะไรเงี้ยเราจะมีอยู่แล้วจอร์ดเบสกานาโชผมว่าดีนี่เนี่ยไม่ได้หนีกับมันมากครับผมว่าอยู่ในเกรดแบบพอใช้ได้แต่ถามว่าเก่งไหมผมว่า เอาจริงๆอ่ะถ้ามันไม่ได้หนีกับจอร์ดเบสมากผมว่าในยุคนี้ก็เรียกว่าพอใช้ได้แล้วกันครับใช้คำว่าพอใช้ได้กันผมว่ามีตัวดีกว่านี้นะ ถัดไปเป็นซาซิมิกซาซิมิกนี่กัน หลีนาดหลีนาดตัวนี้ผมก็พอใช้ได้ครับ play style โอเค defense แล้วก็ physical โอเค และแถมเป็นเซนเตอร์แบ็กหญิงที่ตัวใหญ่ด้วยความเร็วโอเค แต่ว่า เอ ไอ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ภาพรวมก็ถือว่าพอใช้ได้ครับหลีนาด แต่ว่าถ้าเลือกเซนเตอร์แบ็กก็เลือกพวกซาลิบาโคนาเต้สโชยโลโคโรสแบ็กคืออะไรอย่างนี้ก็จะดีกว่าครับผมนะ ถัดมาเป็น มัตเตโอมัตเตโอตัวนี้กระโปกหมาครับผม play style ไม่ค่อยดีนะตัวนี้มี take diff กับ whipped pass แล้วก็ relentless แต่ได้แค่ สี่สี่ ครับผม ถัดไปครับมาจิมาจิตัวนี้ได้ skill move ห้า weak foot สี่นะ stat ดีมากเลยมาจิครับ จ่ายบอลดีมีความเร็วเลี้ยงบอลดี แล้วก็ defense ดีด้วยจริงๆ stat ดีมากเลยแล้วก็จ่ายบอลได้ทุกแบบด้วยครับมาจิ จริงๆผมว่าใช้ได้เลยนะมาจิติดอย่างเดียวตัวเล็กไปหน่อยครับสำหรับ ซี ดี เอ็ม ติดอย่างเดียวตัวเล็กไปหน่อย ถ้าจะเอาไปเล่นเป็น ซี ดี เอ็ม นะแต่ก็เป็น ซี เอ็ม สายออกบอลผมว่าใช้ได้ตัวนี้อาจจะไม่เทพ แต่ก็ใช้ได้ครับมาจิ ถัดไปเป็นไอตัวนี้ตัวชายหรือตัวหญิงวะเนี่ย <laughs> ไอเหี้ยตัวหญิงเหรอเนี่ยอันนี้ตัวหญิงนะเนี่ยคาอุสีครับกระโปกหมาครับไปเฮียคาอุสีกระโปกหมาครับสี่สี่ไป ถัดมาเป็นกาโตโตกาโตโตก็ สี่สี่ ครับมี finesse shot กับ rapid แล้วก็ chip shot กับกองหน้าถ้า สี่สี่ นี่ผมแอบจะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ครับนะ stat ก็พอได้ครับผมนะ จ่ายบอลไม่ค่อยดี ความเร็วไม่จัดมากเลยยิงคมอยู่ ก็จริงๆจริงๆนะผมเอาไว้กระโปกหมาก็จริงแต่จริงๆก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าตัวเลือกกองหน้าเราอ่ะมันมีดีกว่านี้เยอะมากเลยว่ะมันมีดีกว่านี้เยอะมากเลยเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ได้ประมาณนี้แล้วกันนะ ถัดมาครับเฮเกอร์เบิร์กไม่ต่างที่อะไรกับกาโตโตะครับเฮเกอร์เบิร์กเป็นกองหน้าสายแบบเป็นกองหน้าหญิงนะแต่เป็นกองหน้าหญิงสายแบบกระโดดหม่งบอลดีแต่ว่าก็ตัวก็ไม่ค่อยสูงครับไปเล่นตัวชายดีกว่าที่จะเล่นหม่งบอลเนาะตัวหญิงอาจจะไม่ค่อย work ครับ ถัดมาครับเกโยโรเกโยโรตัวนี้ดูดีมากเลยนะ stat ดีมากๆครับ defense เก้าสิบหก physical เก้าสิบเอ็ด เลี้ยงบอลดีจ่ายบอลดีความเร็วมียิงบอลไม่ค่อยได้เป็นทรงเดียวกับพวกเดยงเดยองอะไรอย่างงี้นะเป็นแบบ กองตรงกองเต้อะไรเงี้ยเป็นทรงแบบ ซี ดี เอ็ม จ๋าๆเลยเอาไว้แย่งบอลแต่ตัวนี้จะมีดีตรงว่าออกบอลดีนะครับตัวนี้ผมว่าใช้ได้ในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะไม่ใช่ box to box นะจริงๆ box to box ก็พอเล่นได้แหละครับแต่ถ้าจะให้มันเด่นจริงๆก็ต้องก็ต้องเอ่อ ซี ดี เอ็ม นะ ถัดมาครับชาวิงก้าชาวิงก้าตัวนี้ดูโหดมากเลยนะชาวิงก้าตัวนี้ได้เอ่อ skill move ห้า weak foot ห้าครับความเร็ว เก้าสิบเจ็ด shooting เก้าสิบสามไอ้เหี้ยแล้วได้ quick step กับ finesse shot โอ้โหผมว่าสบายว่ะเป้หญิงแล้วกันครับใช้คำว่าเป้หญิงแต่น่าจะทื่อๆหน่อยแต่ว่าภาพรวมถือว่าโอเคเลยครับแต่ทื่อๆหน่อย ถัดมาเป็นเบนยาเฮีย เบนยาเฮียครับเบนยาเฮียตัวนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่า มาได้แค่นี้ครับนะเบนยาเฮียครับนะ ถัดไปครับบัญชาบัญชานี่ผมว่าอยู่เกรดเดียวกับคาชาลาอุยเลยครับได้ quick step jockey ทองแล้วก็ ping pass ครับเกรดเดียวกับคาชาลาอุยเลยอาจจะ stat อาจจะน้อยกว่าหน่อยแต่ด้วยความที่เป็นแบ็คเนี่ยผมว่ารายละเอียดมันไม่ได้แบบต้องแบบเข้มข้นขนาดนั้นผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการใช้งานนะครับผมนะ ถัดไปครับตอนนี้เราเหลือแค่ตัวชายแล้วนะ ตัวชายเดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันครับตัวชายครับตัวชายเดี๋ยวขอเริ่มที่ซิโซโก้แล้วกันซิโซโก้ตัวนี้เป็น เอส บี ซี นะจริงๆผมว่าใช้ได้นะสำหรับ ซี ดี เอ็ม ครับคือผมแบ่งชัดเจนเลยเป็น ซี ดี เอ็ม เนี่ยใช้ได้แน่จ่ายบอลพอได้ความเร็วพอมีแข็งแกร่งปะทะดีสำหรับ ซี ดี เอ็ม เนี่ยมันต้องการแค่นี้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเป็น ซี เอ็ม เมื่อไหร่หรือถ้าคุณต้องการยิงบอลเมื่อไหร่มันจะตกมาอยู่ตรงนี้ทันทีนึกออกไหมแต่นี่ผมให้ไว้สำหรับ ซี ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม สำหรับผมถ้าเป็นกลางสามตัวอย่างเงี้ย ซี ดี เอ็ม มันจะไม่ค่อยได้ยิงอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นกลางสองตัวส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เล่น ซี ดี เอ็ม จ่ายอยู่แล้วก็ให้ประมาณตรงนี้แล้วกันครับผมนะ ถัดไปครับอูบาเมยองครับอูบาเมยองตัวนี้ผมว่าใช้ได้นะความเร็ว เก้าสิบหก แล้วก็ shooting เก้าสิบสี่ ครับอาจจะยกเยกยกเยกนิดนึงความหนืดอาจจะมีแต่ได้ weak foot ห้า แล้วก็ได้ rapid ครับ rapid แล้วก็ finesse shot เนี่ยดีเลยทั้งสองอย่างเลยครับโอเคมาคินนอสหายเดี๋ยวปะให้ครับมาคินนอสกับเชอร์คลินะเดี๋ยวปะให้ครับโอบาเมยองเนี่ยใช้ได้เลยผมว่าใช้ได้เลยเป็นทรงเดียวกับพวกแบบ ยูเซบิโออะไรเงี้ยแล้วก็ได้ rapid กับได้ finesse shot เพิ่มมาผมว่าใช้ได้เลยครับโอบาเมยองผมว่าเป็นกองหน้าที่แบบได้ weak foot ห้าด้วยถือว่าเป็นกองหน้าที่ใช้งานได้ในยุคนี้ครับน้องเบนทาเลบนี่ผมว่าห่วยไปหน่อยไป ดันเต้นี่ช้าไปครับไป โจเดนี่ผมให้ว่าจริงๆเก่งกว่าเดยองอีกนะโจเดนี่ผมให้เก่งกว่าเดยองนะโจเดเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเจาะโจเดก่อนผมรู้สึกมันดูดีมากเลยว่ะ ได้ rapid finesse shot เหมือนโอบาเมยองแต่ได้ trivela แถมมาด้วยแล้วก็ weak foot weak foot ห้าครับ ความเร็วดีความแข็งแกร่งดีด้วยหม่งบอลได้ด้วยจ่ายบอลไม่แย่ด้วยโอ้โหโจเดต้องอยู่ตรงนี้ว่ะ โจเดครับสำหรับสำหรับแบบใครที่เล่นกองหน้าแบบสายวิ่ง ตันชนยิง อาจจะไม่ได้แบบต้องการ skill move หรือว่าพลิกตัวแบบหวือหวาโอ้โหโจเดตอบโจทย์ครับ หนาด้วยตัวนี้ เล่นลูกกลางอากาศได้ด้วยครับ ยิงได้ทั้ง finesse shot trivela โห เอาเรื่องครับ โจเดต้องให้อยู่ตรงนี้ครับ มันครบสำหรับกองหน้าสายแบบคนที่เขาไม่ได้เล่น skill move อ่ะน่าจะถูกใจเลยตัวนี้ โจเดครับ ถัดมาเดมเบเล่ครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะครับ ห้าห้า stat ตันครับผมนะ ดอนนารุมาดอนนารุมาผมว่าใช้ได้นะ ผมเจอมาหลายเกมผมว่ากลางกลางกลางค่อนไปทางดีด้วย ผมว่าเกรดแบบอาจจะอยู่เหลื่อมๆอลิซงนิดนึง หรือไม่ก็ตีตีกับอลิซงผมให้ เอ่อ มันใช้ได้อะผมว่านะ ดีหรือเปล่าวะก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีนะอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วกันมันใช้ได้อะ มันใช้ได้ครับมันใช้ได้ ถัดมาโกโลวินครับ take dribbling แล้วก็เอ่อ incisive pass ทองตัวนี้ผมว่าพอใช้ได้โกโลวินสำหรับ ซี เอ เอ็ม นะเอาเป็น ซี เอ เอ็ม จ๋าๆเป็นสาย dribbling passing เนี่ยตัวเนี้ยใช้งานได้ครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะเป็น fodder ก็ตาม แต่ผมว่ามันก็ใช้ได้ครับ มันก็ใช้ได้ ถัดมาครับลูก้าเอ็กนอนเดสผมว่าตัวมันเล็กไปหน่อย ได้ anticipate ครับสไลด์ทองแล้วก็ jockey playstyle ไม่แย่ความเร็วพอมี defense กับ physical พอได้ครับ แต่ว่าตัวมันอาจจะเล็กไปหน่อยเออร์นันเดสผมว่าก็อยู่ในเกรดใช้ได้อะแต่ไม่ดีหรอก ใช้ได้แต่ไม่ดีราคามันอาจจะสูงหน่อยเพราะมันอยู่เปเชแต่จริงๆก็ถือว่าถูกมากนะอยู่เปเชแล้วราคาแค่ สองร้อยเค เนี่ย ถัดมาครับเคนนี่หลาลาสำหรับแบ็คผมว่าแบ็คผมมาตรฐานไม่เยอะแต่ถ้าแบ็คแบบหลาลาได้วิ่งแค่ เก้าสิบ แล้วก็ playstyle กวกๆอยู่ตรงนี้แล้วกันครับนะหลาลาภาคนี้ไม่มาครับเลสมีลูนี่ผมว่าเป็นตัวโจ๊กเกอร์เป็นตัวแบบผมว่าเป็นตัวที่แบบ stat มันดีมากอะเลสมีลู stat มันดีมากครับถ้าให้ drop ก็คือ weak foot กับ skill move มันไม่มีอะไรห้าเลย แล้วก็ playstyle เนี่ยมันมีดีอย่างเดียวคือ long ball ครับ bruiser กับปาไกลกากแต่ stat มันดีมากได้ความเร็วระดับ เก้าสิบเอ็ด passing ก็ดี dribbling ก็ดีครับ defense ก็ดี ตัวนี้ผมว่าใช้ได้ ฝืนใช้ได้ผมว่าถ้าตายก็ตาย playstyle กับ playstyle ยังมี playstyle หนึ่งที่ใช้ได้แล้วก็ weak foot skill move สี่แต่ สี่ สี่ ก็ไม่ได้แย่หรอกจริงครับสำหรับสำหรับกองกลางอะนะยังพอใช้ได้ถ้าเป็นกองหน้าผมว่าแย่ครับนะถัดมาล็อกโลเกรดเดียวกับลาลาครับล็อกโลเฮียเมดิน่าตัวนี้วิ่งช้าไปหน่อยวิ่ง แปดสิบเจ็ด ครับแล้วเป็นเซนเตอร์ตัวเล็กเลย ตัวเล็กเลยสูง ร้อยแปดสิบ มั้ง ร้อยแปดสิบถ้วน ร้อยแปดสิบสาม อะไรประมาณนี้ตัวไม่ค่อยสูงครับตัวนี้ตัวค่อนข้างเล็กเลยแล้วก็ความเร็ว แปดสิบเจ็ด defense เก้าสิบสอง physical แปดสิบเก้า เอ ไอ กลัวๆครับไปตรงนี้มินามิโนโมโตะนี่ไม่ต้องสืบครับตัว Objective ไปมินามิโนโมโตะนูโน่เมนเดสเนี่ยเอาจริงๆนะผมจะบอกให้ว่า stat มันไม่ได้ดีมากนะเว้ย passing มันก็ไม่ได้ถึงกับดีมากครับได้เร็วอยู่ เก้าสิบสี่ แล้วก็ defense เก้าสิบ defense สูงครับแต่ด้วยความเป็น พี เอส เช นะเอาจริงๆนะผมว่าใช้ได้ใช้ได้แต่ผมไม่ให้ tier นี้นะลองเทียบกับคาชาลาอุยเทียบกับบัญชาแล้วผมว่ามันยัง drop กว่าว่ะเทียบกับคาชาลาอุยเทียบกับบัญชาผมว่ามันยัง drop กว่าครับผมให้อยู่ตรงนี้นูโน่เมนเดสผมว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นมันไม่ได้ขนาดนั้นครับ ถัดมาครับตูรามโอ้โห stat แม่งโคตรโหดครับตูราม stat โหดจริง เก้าสิบ หมด แล้วก็ได้ weak foot ห้าด้วยครับ playstyle ก็ไม่แย่นะ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่แย่ได้ ping pass ได้ติกิตาก้าแล้วก็ได้ relentless ครับสำหรับกองกลางเนี่ยได้ใช้หมดเลยสำหรับกองกลางเนี่ยได้ใช้หมดเลยใช้มากใช้น้อยแล้วแต่วิธีการใช้งานเนี่ยแต่ติกิตาก้าเนี่ยได้ใช้แน่ relentless ได้ใช้แน่ครับแล้วโอ้โห stat แม่งมาโหดสัตว์ weak foot ห้าอีกต่างหากครับโหผมว่า มันก็น้องๆกอเรสกาตูรามครับ มันก็น้องๆกอเรสกาผมว่าใช้ได้อะผมว่าด้วยความเป็น box to box อย่างเงี้ยใช้ง่ายครับสลับเล่นได้ตลอดอะผมว่าใช้ได้ครับ ถัดมาครับทีอาโกซานตอสตัวนี้เป็นปีกเอ้ยเป็นแบ็คโทษทีไม่ใช่เป็นปีก เป็นแบ็คสายวิ่งครับแต่ไม่มี playstyle เหี้ยอะไรเกี่ยวกับวิ่งเลยครับได้ long ball ซึ่งเป็นแบ็คเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ long ball jockey แล้วก็ relentless อันนี้ได้ใช้ครับ สี่ สี่ แต่ defense กับ physical น้อยไปหน่อยครับ แต่เร็วจริงอ่ะถ้าใคร ถ้าใครชอบแบ็คแบบเร็วๆ ไม่คิดอะไรจริงๆ มันก็ใช้ได้นะไอ้แค่เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะมันเร็วจัดอ่ะมันวิ่ง เก้าสิบเก้า ครับ วิ่ง เก้าสิบเก้า ถัดมาโถดีโบครับโถดีโบนี่ เอ ไอ คนบ่นกันเยอะมากว่ากลัวกับ Defense เก้าสิบเอ็ด Physical เอ้ยวิ่ง เก้าสิบเอ็ด Defense เก้าสิบสอง แล้วก็ Physical เก้าสิบเอ็ด ไม่แย่นะ ไม่แย่แต่เขาบอกว่า เอ ไอ กลัวมากซึ่ง Center Back มันใช้ เอ ไอ เยอะไง แล้วก็ในส่วนของในส่วนของ play style เนี่ย ก็กลวกเช่นเดียวกันครับ มีบล็อกทองอันเดียวที่ดูดี แล้วก็ bruiser กับ Power Header ครับ แต่เอาจริงๆนะ ผมว่าเซนเตอร์วิ่ง เก้าสิบ ของผมอะยังไงผมว่าก็ใช้ได้ทุกตัวครับลีไอหินคาปิก็ใช้ได้ ผมว่าตัวดิโบก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะไม่เก่งหรอกยอมรับว่าไม่เก่งหรอกครับ เอ ไอ ยังไงมันสำคัญอยู่แล้ว แต่ถามว่าถึงจะบอกว่ามันแบบกระโปงหมาเลย ผมว่าถ้าไปเทียบกับดันเต้อะไรเงี้ย <laughs> ยังเน่ากว่านะ ถัดไปครับเป็นวิทินฮาวิทินฮาได้ pin pass ได้ long ball แล้วก็ได้ power shot play style ไม่ค่อยดีแต่ได้ ห้าห้า ครับ แล้ว stat ดีมากได้ def เก้าสิบเอ็ด ด้วยเฮียคือ boost defense มายับครับ เร็วคมคล่องจ่ายดีแย่งบอลได้ โอเค skill move ห้า weak foot ห้า play style จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ useless ไปเลยครับนะ โอ้ สุดอยู่แล้วครับซาคาเลียเนี่ยเป็น ซี ดี เอ็ม ผมให้เกรดเอาจริงๆนะ ผมว่าดีกว่าซิโซโก้อีกครับซาคาเลีย ถ้าถามผมนะ ถ้าต้องไปชนนะ ผมว่าดีกว่าซิโซโก้อีกครับ เพราะซาคาเลียมัน สี่สี่ เหมือนกัน แต่มันได้ anticipate กับ slide ทองครับ ผมว่าดีกว่าซิโซโก้อีกซาคาเลีย แล้วก็ถูกด้วยครับ เจ็ดสิบเค ผมว่าใช้งานได้ดีเลยในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะ ย้ำอีกทีว่าเป็น ซี ดี เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม ครับ ถัดไปครับไซเออร์เอเมลี่ตัวนี้ ห้าสี่ ครับ ได้ intercept ดูดบอลทองแล้วก็ take deep ครับเป็น ซี ดี เอ็ม แบบ แย่งบอลตัดบอลออกบอลตัวนี้ skill move ห้า weak foot สี่ จ่ายบอลดีครับ แล้วก็ defense ดี stat โคตรโหด อี เอ แม่ง boost stat แบบ ยับอะคือ เปเอตัวเปเชหลายตัวนี่คือ boost มายับอะคือผมว่ายังไงมันก็โหดว่ะ คือ stat มันแทบจะตันหมดแล้วครับ ถ้าให้ติก็เรื่องแค่ได้ skill move ห้า weak foot สี่ แค่นั้นไม่ได้ weak foot ห้า play style ก็ไม่ถึงกับกวกจนเกินไปครับ มีแค่ดูดบอลที่ผมไม่ชอบครับ แล้วก็สุดท้ายครับพี่เอ็มครับ โปกหมา อย่าไปใช้แม่งเลยเฮียกระโปงหมาครับไม่มีเฮียอะไรหรอกครับเฮียมีดีแค่อ้าปากกับย้ายไปมัดริดสองอย่างไงสัตว์ <laughs> แล้วก็มีสองตัวที่ไม่มีใน list นะก็คือมาคินนอสกับเชอร์คินะครับผมมีสองตัวที่ไม่มีใน list มาคินนอสกับเชอร์คิผมขอเชอร์คิก่อนแล้วกันเชอร์คิเนี่ยได้ ห้าห้า high ทับ low ครับ stat ดีด้วยเชอร์คิแต่ play style เนี่ยไปออกทางแบบเป็นตัว dribbling จ่ายบอลแต่จริงๆมันก็ยิงได้นะเชอร์คิเอาจริงๆนะเชอร์คิเนี่ยผมว่าให้อยู่ระหว่างสีส้มเกือบสีแดงเลยครับเชอร์คิผมชอบตัวตัวลูกด้านบนที่มัน skill move ห้า weak foot ห้าอยู่แล้วแล้วได้ take dribble เนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกับมันเชอร์คิผมให้อยู่เนี่ยอยู่เกือบด้านบนเลยอยู่เกือบด้านบนเลยส่วนมาคินนอสเนี่ยผมให้อยู่สีส้มครับ stat ดี เอ ไอ ดี play style ไม่แย่แต่ตัวมันบางครับตัวมันผอมบางมากมันจะไม่เหมือนบิดเสกเนี่ยบิดเสกมันจะหนาใหญ่เวลาปะทะเนี่ยมันตุ้มจบตุ้มจบแต่ว่ามาคินนอสเนี่ยมันอาจจะต้องใช้จังหวะที่แบบเหลี่ยมเราสามารถเกี่ยวบอลมาเล่นได้จิ้มบอลเล่นได้ถ้าไปไหลๆเนี่ยโอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อยเพราะว่าตัวมันผอมบางมากมาคินนอสมันจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างแต่ว่าถ้า เอ ไอ จังหวะ intercept ดักบอลอะไรเงี้ยมันดีอยู่แล้วผมให้อยู่สีส้ม มีตัวอะไรอีกไหม ไม่มีใช่ไหมอุบาไม่มีปั่นเหรออะไร เออเป็นยิงแรงว่ะอูบาเป็นยิงแรงว่ะอ่ะแต่ก็ได้อยู่ stat มันโอเคอยู่ครับอูบาขอโทษที ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้ครับสำหรับ tier list ลีกเอิงประมาณนี้แล้วกัน ตัวดีๆส่วนใหญ่ก็จะถูกดัน stat นั่นแหละถูกดัน stat ถูกดัน weak foot skill move แต่ว่า play style เอาจริงๆนะ play style ก็ยังกักๆอยู่หลายตัวก็ยังใช้ได้แค่สอง play style ครับหลายตัวก็ยังใช้ได้แค่สอง play style ก็ยังกักๆอยู่ผมว่าไอ้ play style สาม play style เทพเนี่ยแม่งเก็บไว้ช่วงบอลยูโรแน่นอนครับนะดูทรงแล้ว โอเคอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า